ไอ้สีม่วงๆนี่ไม่ใช่ไฟนะครับ ตัวนี้ก็คือน้ำรั่วครับ จากท่อ จุดนี้เลย สวัสดีครับ ก็มาพบกับทีมงาน JRP อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมีว่าทำไมต้องตรวจบ้านกับ JRP วันนี้เราจะนำเสนอจุดเด่นของทีมงาน JRP นะครับนี้ขออนุญาตโฆษณานิดนึงนะครับอ่าจุดเด่นของ JRP วันนี้ที่เรานำเสนอก็คือเรื่องกล้องอินฟราเรดอีกแล้วครับ ก็คือทีมเราทาง JRP เราจะนำเสนอ ตรงกล้องอินฟราเรดตรงนี้เพราะว่าของมันดีจริงครับไม่ดีไม่บอกครับ ไม่ต้องบอกแล้วเดี๋ยวโดนด่านะครับ ดีจริง ๆ นะครับทีนี้วันนี้เรามาตรวจบ้านโครงการแห่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เจอน้ำรั่วต้องบอกต้องบอกว่าเจอน้ำรั่วนะครับรั่วจากท่อนั่นเองก็คือตอนนี้สังเกตดูนะครับ ว่าไม่มีรอยคราบน้ำเลยเนี่ยตรงนี้จุดที่รั่วนะเอากล้องมาส่องนี่นี่ครับ ไม่เห็นคราบน้ำเลย เห็นไหมครับอ่าซูมกล้องหน่อยไม่เห็นเลยซูมกล้องอ่าโอเคนะครับ ไม่มีคราบน้ำเลย ทีนี้ เราตรวจเจอว่ามีน้ำรั่วนะครับ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กัน เดี๋ยวช่างปอจัดการหน่อยครับพี่
ครับผมอ่า
นี่นี่ครับ
นี่ครับผม
นี่นี่นี่เห็นไหมครับ นี่ไอ้สีม่วงม่วงนี่ไม่ใช่ไฟนะครับ ตัวนี้ก็คือน้ำรั่วครับ จากท่อ จุดนี้เลย
นี่ครับผมเห็นนะครับ อ่าไปดูตรงอื่นนะครับผม
โอเค
อ่านี่ฝ้าปกตินะครับ แล้วก็เจอดวงไฟ อ่า ตรงอื่น อื่นนะครับผม
ไกลๆหน่อยพี่เออ
มีตรงนี้ครับผม ตรงนี้จุดเดียวนะครับผม แปลก แปลกประหลาดจากชาวบ้านเขา
โอเคก็สรุปนะครับ ข้อดีของเรา นี่เลยจุดเด่นจุดเด่นเลยจุดเด่นตัวหากินเลยครับ ก็ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับ